ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวจี้เครื่องรางใหม่นะครับก็มีจี้เครื่องรางใหม่เข้ามาเป็นอุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy นะครับ skill ก็คือนะครับเมื่อฉันตกไปยัง landmark ตัวเองหรือว่าก่อสร้าง landmark มีโอกาส 60% นะครับติดตั้งกับดักสปริงก็คือไม่ต้องรอถึงจบ turn นะครับถ้าเราไปเหยียบเมืองหรือว่าสร้าง landmark ก็ติดตั้งไปเลยกับดักสปริงนะครับผมกับดักสปริงก็คือไม่ว่าเราหรือฝ่ายตรงข้ามไปเหยียบนะครับจะส่งนะครับไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของคนติดตั้งกับดักสปริง แล้วก็เมื่อนะครับเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทาง 2 ครั้งนะครับแล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% นะครับขโมยค่าผ่านทางคูณนะครับและย้ายไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเราหรือเปล่าใช่ไหม นะครับ โอเค ก็อันนี้นะครับจะลองเอามาใส่กับ Evo Switch Minion นะครับคือเปลี่ยนจากหลุมดำ เป็น อุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy นะครับเน้นขังพอขังปั๊บก็คือใช้ตัวกับดักช้อนนะครับกับดักช้อนให้ฝ่ายตรงข้ามเด้งไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเรานะครับก็ผมว่าน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับนะฮะแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางด้วยนะครับขโมย buff ค่าผ่านทางคูณทำให้ตายยากนั่นเองนะครับมาโอเคก็เดี๋ยวไปลองชมกันได้เลยครับว่าตัวนี้ไอตัวกับดักสปริงเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม มาครับผมเจอกับ Evo ยูนโอ้โหติด buff ซะด้วย นะครับนี่นะฮะ น้องใส่แมวจอมก๊อปปี้นะครับมันจะยกเว้นค่าผ่านทางนะครับเพราะฉะนั้น ตัว Evo Switch Minion นะครับใส่ตัวกับดัก spy เนี่ยมันสามารถดักได้นะครับโอเคไม่เป็นไรให้น้องเขาเปิดก่อนนะ
12
โอ้โหจะเบิ้ลรัวๆเลยเหรอเอาละมา
Double 10
ฮึบ
การป้องกันการป้องกัน ไม่นะ
ฮึบ โอ้โหติดตั้งกับดักเลยไหมอ่ะ ฮึบ ติดตั้งกับดักออกดีอยู่นะ ฮึบ นี่เลย
ใช้ที่หลัง
นี่ไง พอดูดเข้านะครับกับดักจะออกนะครับ นี่ไงล่ะตัวแมวจะไม่ออกนะครับเพราะว่าเหมือนน้องโดนขังอยู่นะครับเอาละฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไง step นี้นี่ท่านได้แต่ใดมา ฮึบ เรียบร้อย ก็น่าจะฆ่าได้แล้วนะ เอาเป็นตรงนี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่กับดักสปริงผมว่าผมก็ถือว่าออกดีอยู่นะ คือ 60% นะครับ 1สร้างแลนด์มาร์ค2ครั้งหรือว่าเหยียบแลนด์มาร์คประมาณ2ครั้งเนี่ยมันจะออก1ทีนะ 60% นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็มันยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้งด้วยนะครับ ยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้ง แล้วก็ ดูดค่าผ่านทางเมืองคูณด้วยผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ มาไปลองอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม เอาละเจอกับอีโวไกอานะครับผม มา อีโวไกอาผมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดตัวหนึ่งเลยนะ ฮึบ บอกเลยว่าอย่างเฮี้ย เปิดแบบนี้เฮี้ยมาก นั่นแหละ ให้เขาสร้างก่อนเลยนะครับ เพื่อเราจะได้แลนด์มาร์กไง นั่นแหละ ขอให้แลนด์มาร์กติดแค่นั้นพอนะครับ
Double 2
เขาก็ต้องสร้างแลนด์มาร์กอีกใช่ไหม อ่ะ โอ้โห แม่งดูดว่ะ ดูดแล้วพอกลับมาก็บังคับย้ายผมอีกอะ เลือกและย้าย
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไงล่ะ กูโดนหรือยังเนี่ย พอเถอะ ปล่อยกูเถอะ นี่ไง โดนละ อีโวไกอา อีเถื่อน
แล้ว
ฮึบ
Double 10
มันยังมีป้องกันอยู่อ่ะ เอาเป็นผมติดตรงนี้แล้วกัน นี่ไง โดนเลย ผมขอขังอีกสองสักทีได้ไหม
Double 12
ฮึบ ขอขังขอดูดอยู่แถวๆเนี่ยครับ โดน เหาะเหิน ผมเหาะอยู่กับที่นะครับ คือหวังดูด skill ดูดออก นี่ไง พอ skill ดูดออกมันจะปล่อยไกอานะครับ แล้วไกอาจะเด้งไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดอ่ะ บอกให้ปล่อยเอาออกมา เอาออกมานี่ฮึบ โอเค นี่ไงดูดมาแล้วนะครับ โดนไปก่อน โอ้โห ไม่มีตัดผม40อะครับ ตัดผม40อะครับผม โอ้โห อย่ากลับมาเลย
ตาฉันแล้ว
ฮึบ เอาละ
12
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
ฮัลโหลไม่ออกจริงเหรอ
12
นึกว่าจะไม่ออกว่าโธ่ ติดตั้งกับดักติดตั้งตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ย้ายมาข้างๆนะฮะ นี่แหละสเต็ปนี้แหละครับ เด้งไป นี่ไง โดนขายไปดิ เสร็จแล้วนะครับเล็งขี้ เล็งขี้นะครับผม กลับไปมานี่ฮึบ ขังอีกหนึ่งรอบ โอ้ยขังไม่อยู่อ่ะ นี่มันต้องโดดมาใส่ตัวมันนี่ไงเราโดนไปดิ แค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็ตายแล้ว เล่นสเต็ปนี้ก็ได้นะครับผมชิวๆไป นะครับ ก็เล่นได้นะครับบอกเลยว่าไอตัวจี้เนี้ยเนี่ยมันเล่นได้นะครับสำหรับจี้นี้เนี่ย ใครที่ยังไม่ปิดนะครับผมถือว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้ออกยากนะครับส่วนใครที่ล็อก A บวกก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ย ก็ไม่ถือว่าล็อกเท่าไหร่นะครับปิดมา 4,500 ใช่ไหมแล้วก็ ก็คือได้ S มาฟรี1อันนะครับก็เป็นการล่อซื้อแล้วมันก็ทำสำเร็จด้วยนะครับ หรือไม่ถ้าใครที่ ไม่มีเพชรนะครับก็อย่าเพิ่งรีบไปกดกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัวเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาเป็นแบบ dark เชื่อผมดิเดี๋ยวมันก็เข้ามาเป็นแบบ dark นะครับก็ รอก็ได้นะแต่ถามว่ามีดีไหมมีก็ดีครับผม นะฮะโอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ID นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับโอเคน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า